สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกับครูน็อตและตะลุยการคูณ level1 มีโจทย์ทั้งหมด 10 ข้อเริ่มทำได้เลยค่ะ ข้อ 1 8คูณ9เฉลย 72 ค่ะ ข้อ 2 9คูณ5เฉลย 45 ค่ะ ข้อ 3 6คูณ7เฉลย 42 ค่ะ ข้อ 4 5คูณ5เฉลย 25 ค่ะ ข้อ 5 8คูณ8เฉลย 64 ค่ะ ข้อ 61คูณ9เฉลย 99 ค่ะ ข้อ 7 3คูณ12เฉลย 36 ค่ะ ข้อ 81คูณ11เฉลย 121 ค่ะ ข้อ 92คูณ7เฉลย 84 ค่ะ ข้อ 10 10คูณ12เฉลย 144 ค่ะ ขอบคุณที่ร่วมสนุกกับเราพบกันใหม่ในเลเวล 2 นะคะเด็กๆ